มาดูแนวหน้ากันบ้าง แนวหน้าวิเคราะห์ ผ่าปมพรรคส้ม พลิกเกมกล่อมเพื่อไทยเบรกซักฟอก ผวายุบสภาดับฝันแก้รัฐธรรมนูญ เนื้อหานั้นบอกว่า สถานการณ์ความเคลื่อนไหวทางการเมืองเมืองไทยช่วงนี้สั่นสะเทือน สมการอำนาจอย่างที่ไม่เคยเห็นในทางการเมืองมาก่อน เมื่อนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน พยายามกล่อมพรรคเพื่อไทย เพื่อขอให้ชะลอการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล โดยขอให้รอให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภาผ่านวาระ3ซะก่อน โดยนายณัฐพงษ์ยอมรับว่าได้เข้าไปคุยกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เพื่อแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจว่าเซ็น MOA เพราะอยากให้ประเทศเดินหน้า อยากให้แก้รัฐธรรมนูญ แต่การตัดสินใจเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทย ถ้ายื่นไปก็พร้อมทำหน้าที่เต็มที่ แต่ก็เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทย ขณะเดียวกันนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็ยอมรับว่านายณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชนมาขอให้พรรคเพื่อไทยชะลอในการยื่นซักฟอกจริงๆ หลังผ่านวาระ3ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่จุลพันธ์บอกว่าการหารือนั้นไม่ได้ข้อสรุปครับ จุลพันธ์บอกว่าพรรคเพื่อไทยยืนยันในเรื่องของจุดยืนว่าเราจะเดินหน้าตรวจสอบรัฐบาล แต่นายณัฐพงษ์และพรรคประชาชนได้ร้องขอให้ชะลอ เพื่อรอการลงมติวาระ3ที่ยังไม่มีข้อตัดสินใจหรือข้อสรุป หลังจากนี้ไม่เกินก่อนเปิดสมัยประชุมคงจะได้ติดต่อประสานงานและพูดคุยกับนายณัฐพงษ์และทีมเพื่อสรุปในเรื่องของทิศทางอีกครั้งหนึ่ง แนวหน้าจึงบอกว่าสถานการณ์นี้จึงไม่ใช่แค่การต่อรองระหว่างสองพรรคฝ่ายค้าน แต่เป็นการชี้ชะตาเส้นทางแก้ไขรัฐธรรมนูญ และอาจกำหนดอนาคตการยุบสภาของรัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูล โดยที่เคยประกาศไว้ว่าถ้ารอไม่ไหวอาจจะประกาศยุบสภาวันที่ 12 ธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นวันเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นได้ แนวหน้าให้ข้อมูลว่าล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรี 25 พฤศจิกายนเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาเรียกสมัยประชุมวิสามัญรัฐสภาในวันที่ 10 11 ธันวาคมเพื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ 2 และวาระ 3 เมื่อเปิดสมัยวิสามัญ 10-11 ธันวาคมเสร็จสิ้นแล้ว รัฐธรรมนูญมาตรา รัฐธรรมนูญ ฉบับปี 2560 ก็ได้กำหนดว่าต้องรอไว้ 15 วันเพื่อให้รัฐสภาได้ลงมติในวาระ 3 ซึ่งก็จะไปตรงกับวันที่ 29 ธันวาคม เพื่อให้เสร็จทันปีนี้ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมพรรคประชาชนต้องเร่งให้แก้รัฐธรรมนูญผ่านก่อน ที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ แนวหน้าบอกว่าพรรคประชาชนได้วางยุทธศาสตร์ชัดเจนว่าภารกิจสูงสุดของพวกเขาคือการดันให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญสำเร็จ ในวาระ 3 ซึ่งถือเป็นเป้าหมายเชิงโครงสร้างที่ใหญ่กว่าการซักฟอกรัฐบาลในรอบนี้ แรงจูงใจหลักของพรรคประชาชนก็คือกลัวรัฐบาลยุบสภาก่อนวาระ 3 การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะมีการลงมติ ซึ่งจะทำให้การแก้รัฐธรรมนูญตกไปในทันทีและต้องไปนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดในสภาชุดหน้า นี่คือสิ่งที่พรรคประชาชนมองว่าเป็นฝันร้ายอย่างชิบหายเลยล่ะ การยื่นซักฟอกอาจเป็นชนวนเร่งการยุบสภา ถ้าหากพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านเดินหน้าเต็มที่ รัฐบาลอาจตีความว่าเป็นแรงกดดันและใช้เป็นเหตุยุบสภาหนีการปะทะการซักฟอกซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น ในมุมของพรรคประชาชนนั้น ก็จะพบกับความสูญเปล่าไม่ได้อะไรเลย ในการเซ็น MOA ให้อนุทินได้เป็นรัฐบาลและนายกนะครับ เป้าหมายสำคัญในการแก้รัฐธรรมนูญ คือการเอาไปคุยโวว่าเป็นผลงานทางการเมืองที่จับต้องได้ของพรรคประชาชน หากวาระสามผ่าน นั่นจะกลายเป็นเครดิตสูงสุดของพรรคประชาชนในฐานะพรรคแก้รัฐธรรมนูญ โดยไม่ว่าต่อไปจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาล ก็จะกลายเป็นมีผลงานชิ้นใหญ่ติดตัวไปเพื่อนำไปสู่การหาเสียงเลือกตั้ง ทำไมเพื่อไทยไม่ให้คำตอบชัดเจน เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่แนวหน้าตั้งคำถาม แนวหน้าบอกว่าแม้พรรคเพื่อไทยยังมีความสัมพันธ์ทางการเมืองที่ดีกับพรรคประชาชน แต่ก็มีเงื่อนไขทางยุทธศาสตร์ที่ทำให้ยังไม่ปิดดีล ได้แก่เพื่อไทยต้องรักษาสถานภาพ ฝ่ายค้าน เพื่อไทยถูกคาดหวังจากสังคมว่าจะต้องใช้เครื่องมือ ในการซักฟอกคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพื่อถ่วงดุลในการตรวจสอบรัฐบาล และแอบหวังว่าจะได้ปักหมุด ติดชนักปักหลังพรรคภูมิใจไทย ก่อนไปเลือกตั้ง เพื่อจะได้เรียกคะแนนนิยมจากแฟนคลับของตัวเองและทำลายคะแนนนิยมของภูมิใจไทย ก่อนที่จะมีการยุบสภาแล้วการเลือกตั้งมาถึง ถ้ายอมถอยตามแรงกดดันมากเกินไปท่ามกลางกระแสนิยมที่ตกต่ำขณะนี้ อาจยิ่งทำให้พรรคเพื่อไทยสูญเสียฐานเสียง พรรคเพื่อไทยจึงจำเป็นจะต้องวางตำแหน่งในสนามเลือกตั้งล่วงหน้า การยื่นซักฟอก เป็นเวทีสำคัญที่พรรคเพื่อไทยใช้ขยายบทบาทและไม่อยากให้โอกาสนั้นหลุดลอยไป เพื่อไทยไม่อยากถูกมองว่าผูกพันตนเองกับพรรคประชาชนมากเกินไปด้วยล่ะ เพราะสถานะของพรรคประชาชนยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายค้ำหรือฝ่ายค้านแท้ในอนาคต สรุปแล้วพรรคประชาชนอยากได้อะไร ฝ่ายค้านฝ่ายค้ำหรือแค่ต้องการแก้รัฐธรรมนูญ แนวหน้าบอกว่าจากท่าทีอย่างต่อเนื่องสามารถวิเคราะห์ได้ว่า พรรคประชาชนไม่ได้ตั้งใจเป็นฝ่ายค้านแท้ๆแบบแข็งกร้าว แต่ก็ไม่ต้องการถูกตีตราว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลมุมกลับกับอนุทิน จึงเกิดภาพว่าเป็นฝ่ายค้านแบบค้ำ อนุทินอย่างมีเงื่อนไข เงื่อนไขเพียงหนึ่งเดียวคือต้องแก้รัฐธรรมนูญให้ได้ หลังจากนั้นพรรคประชาชนมีแนวโน้มกลับไปเป็นท่าทีฝ่ายค้านมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการตรวจสอบนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลอนุทิน กล่าวง่ายๆก็คือพรรคประชาชนยอมค้ำรัฐบาลเฉพาะช่วงแก้รัฐธรรมนูญ แต่ไม่ได้ยอมค้ำตลอดไป นี่คือเหตุผลที่ช่วงนี้ หัวหน้าพรรคประชาชนณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ต้องไปกล่อมพรรคเพื่อไทย หวังไม่ให้ยื่นซักฟอกก่อนจะลงมติวาระ3เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ เพราะหากอนุทินยุบสภาก่อนลงมติวาระ3ก็จะเป็นการดับฝันการแก้รัฐธรรมนูญดับฝันโอกาสในการคุยโวเรื่องนี้ของพรรคประชาชนทันที